สวัสดีครับ หูหมอดูจิตอาสา พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคม เดี๋ยววันนี้เราจะมาพยากรณ์กันกับชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 สิงหาคมถึง 14 กันยายนคร่าวๆประมาณนี้นะครับ การพยากรณ์นี้สำหรับปักหลังคือวันที่ 15 มิถุนายนถึง 30 มิถุนายน 2565 ว่ามีเกณฑ์อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่ก่อนอื่นผมขอขอบคุณ สถานที่ตรอกโรงยาจังหวัดอุทัยธานีในการเอื้อเฟื้อสถานที่ที่การถ่ายทำวันนี้ครับจากภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในปักนี้เราก็จะคำนวณจากอิทธิพลของดาวพุธที่ย้าย ดาวศุกร์ที่ย้าย แล้วก็ดาวอังคารที่ย้ายว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ครับสำหรับเรื่องการงานของชาวราศีสิงห์นั้น ดาวอังคารเข้ามาอยู่ในภพของสุภะแล้วก็ดาวราหูที่อยู่ในตำแหน่งนั้นอยู่แล้ว เกิดคู่ธาตุอยู่ตรงนั้นก็แสดงว่ามีความโชคดีในการที่มีคู่ค้าจะเข้ามาเพิ่มขึ้น เป็นกอบเป็นกำคู่ค้าการงานเยอะขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยครับ ส่วนเรื่องของการงานนั้น ดาวศุกร์ได้เข้ามาตำแหน่ง ฉะนั้นมีเกณฑ์เพื่อนฝูงได้นำงานเข้ามาเพิ่มให้ลองติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูงดูมีเกณฑ์ที่จะได้รับงานได้รับสิ่งดีๆเพิ่มขึ้น ครับส่วนเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์นั้น ดาวประจำตัวนั้นวิ่งเข้าไปอยู่ในภพลาภะแล้วก็ดาวเกี่ยวกับการเงินก็อยู่ในภพลาภผล แสดงว่าทั้งการเงินการงานผลิตเงินขึ้นมาผลิตรายได้ขึ้นมาให้ชาวราศีสิงห์อย่างไม่ต้องสงสัย ปักนี้ชาวราศีสิงห์ก็มีแรงมากในการที่จะออกไปวิ่งทำงานเพื่อที่จะได้เงิน และก็จะประสบความสำเร็จครับ ขอให้โชคดีสำหรับชาวราศีสิงห์เรื่องการเงิน ครับส่วนเรื่องความรักของชาวราศีสิงห์นั้น ดาวประจำตัวของภพคู่ค้านั้นเข้ามาอยู่ในภพที่ไม่ค่อยดี ปิดอับก็แสดงว่ามีเกณฑ์หนึ่งผิดใจกันสำหรับคนที่มีคู่นะครับ มีเกณฑ์ที่จะผิดใจกัน มีเกณฑ์ที่จะอยู่ห่างๆกัน อาจจะมีการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน ไม่ค่อยได้คุยกัน ก็ให้ระวังเรื่องการผิดใจกันเรื่องนี้เป็นไปได้อยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องคนโสดนั้น ชาวราศีสิงห์ก็ยังมีเกณฑ์ที่จะผู้ใหญ่ผลักดันช่วยเหลือ แนะนำให้มีคนนี้ยังโสดอยู่นะ ก็เป็นไปได้ครับ ขอให้โชคดีสำหรับคนที่ยังโสดอยู่และรอคอยการเข้ามา ขอให้โชคดีครับสำหรับชาวราศีสำหรับการรอคอยคนที่เข้ามา ส่วนเรื่องสุขภาพนั้น ชาวราศีสิงห์ในปักนี้ก็อย่าได้ทำงานมากเกินไป อย่าได้ออกกำลังมากเกินไป เนื่องจากมีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยหกล้ม อาจจะมีขาพลิกขาแพลงเกี่ยวกับเส้นเอ็นเกี่ยวกับกระดูกอุบัติเหตุพวกนี้ควรจะต้องระวังนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ 5 4 3 2 ครับและนี่คือภาพรวมของชาวราศีสิงห์ปักหลังมิถุนายน 2565 ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนขอให้โชคดีมีชัยเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพและเรื่องทุกอย่างขอให้ระมัดระวังให้ดีๆและขอบคุณสำหรับการเอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆเหล่านี้ตรอกโรงยาจังหวัดอุทัยธานีขอบคุณมากครับสำหรับการให้สถานที่ถ่ายทำครับ อย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้กับเพจอูหมอดูจิตอาสาด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวผมจะทำเพจดีๆทำคลิปดีๆกลับคืนสู่สังคมให้ได้มากที่สุดขอบคุณมากครับสวัสดีครับ